สวัสดีครับคุณผู้ชม นอกจากการจุดระเบิดแล้ว เรามาดูระบบถัดไปที่ส่งผลให้ประหยัดเชื้อเพลิง คือการที่ไม่ได้ใช้ระบบลิ้นปีกผีเสื้อควบคุมปริมาณอากาศที่ไหลเข้าสู่เครื่องยนต์ แต่ควบคุมที่ระบบปรับปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าสู่ห้องเผาไหม้ เพื่อให้เครื่องยนต์มีกำลังตามต้องการ คือหัวฉีดดีเซล Direct Injection เรียกย่อว่า ดี ดี ไอ ในปัจจุบันไงครับ จึงช่วยลดการสูญเสียพลังงานจากการดูดอากาศโดยปั๊มของปีกผีเสื้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานที่รอบต่ำ ต่อไปครับการออกแบบของเครื่องยนต์ดีเซลจะมีช่วงชักของลูกสูบที่ยาว ทำให้มีการเผาไหม้ที่สมบูรณ์มากขึ้น การใช้เชื้อเพลิงจึงมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วยังทำงานที่รอบเครื่องยนต์ต่ำกว่าเครื่องยนต์เบนซิน ลดแรงเสียดทาน ลดพลังงานในการขับเคลื่อน เครื่องยนต์สึกหรอน้อยลง ด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้ ดีเซลจึงเป็นเครื่องยนต์แห่งความประหยัดและสมรรถนะแรง สวัสดีครับ